ค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ก็อยู่บ้านนะคะ อยู่กับลูกสาวนะคะ เจนนี่คะ What are you doing?
Making a bracelet.
โอ้โห สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
นางจะไปเมืองไทยนะคะ เดี๋ยวจะคิดถึงนาง กลับไปเที่ยวบ้านที่ไหน
SpongeBob.
You go Phuket with your mommy and your brother and Kevin นะคะ
My bracelet.
นี่ค่ะ I love อะไร what you put there you write I love Danny
There's some little jewelry and
นาง create จริงๆนะ นางมีเกมเกมหนึ่งที่เขาอะไรให้สร้างบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบว่าเป็นแบบ build the house ใช้ iPad ทำเนาะนางก็ create คือแบบว่าคืออารมณ์นางประมาณสถาปนิกเมืองไทยได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ชีเขียวค่ะ เดี๋ยวชีมานะ ดูนม โอ๊ยอย่านะ ช่วงนี้อารมณ์ feel แบบคุณแม่คุณแม่นะคะ หลายคนก็บอกว่า โอ้โห feel คุณแม่นางไม่ค่อยเข้าครัวเลย <laughs> พาลูกกินข้างนอก ไม่แล้วค่ะ ก็แบบว่าวันนี้จะทำก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ เพราะเดี๋ยวมีปาร์ตี้บ้านน้องตู่ตอนเย็นนะคะ ไม่รู้จะเป็นปาร์ตี้เป็นแบบ indoor หรือ outdoor ครับ เพราะตอนนี้ข้างนอกฝนตกนะคะ มืดครึ้มเชียวนะคะ ก็ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ก็ request เมนูจากครัวคุณพิมพ์ไปก็เป็นส้มตำนะคะ เตรียมเครื่องสุดชีวิตแน่นเนืองนะคะ ตรงนี้ ก็ไม่มีอะไรมาก แค่อยากจะบอกว่า I love you guys โอ้โหเผ็ดไหมเผ็ด ยั่วไหมยั่วตีน คุณแม่ขอร้อง แยก 5 6 7 8 แยก